สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนไม่ได้ในชุดรอบเช้าของเรานะครับมาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะสำหรับช็อตเด็ดในชุดเช้านี้นะครับต้องใช้คำว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้ามาเลยพี่นะครับหนึ่งชุดแบบเต็มๆตราตรึงหัวใจแน่นอนนะครับในเช้านี้นะครับเริ่มต้นสามร้อยบาทนะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้น พี่ๆชอบรายการไหนนะครับเน้นย้ำในช่วงเช้าใช้คำว่าโทรโทรจะไวกว่านะครับอาจจะติดภารกิจขับรถนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับรายการแรกสำหรับรายการแรกในชุดเช้านี้นะครับองค์นี้เลยพี่นะครับโอ้โหพี่หลวงปู่รอดนะพี่นะนะเป็นพิมพ์พนมมือนะครับหล่อโบราณครับพี่ช่อเนี่ยเนี่ยรอยช่อไหมนี่คือรอยช่อนะครับหลวงปู่รอดนะครับพี่วันทางครับพี่นะครับเป็นพิมพ์พนมมือนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับสามร้อยบาทนะครับเขย่าใจกันเลยนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับหลวงปู่บุญ นะครับพี่พี่จ๋าหลวงปู่บุญเนื้อสวยนะ เอาเนื้อสวยเนื้อมวลสารชัดเจนครับพี่นะครับเนื้อสวยเนื้อมวลสารชัดเจน เอาสามร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่นะหลวงปู่บุญร้านนี้ใช่หลวงปู่บุญไหมเพราะได้มาคู่กันนะพี่นะเป็นเหรียญเสมานะเป็นเหรียญชินราชนะครับเจ้าของเดิมบอกหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ นะครับเหรียญชินราชเนี่ยพี่นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ด้านหลังน่าจะเป็นมวลสารอะไรชนิดใดชนิดหนึ่งแหละเหมือนจะเป็นเอ่อเขาเอาเป็นมวลสารนะพี่นะขออนุญาตใช้คำว่ามวลสารแล้วกันด้านหน้าเป็นชินราชนะ เอาสามร้อยบาทได้มาคู่กันนะนะครับองค์ละสามร้อยนะครับอ่าองค์ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ก็เก่าครับพี่นะครับเป็นเนื้อขาวมวลสาร นะครับพี่พี่เป็นเนื้อขาวมวลสารเนี่ยครับมาแล้วพี่ไม่ธรรมดานะนะครับอ่าไม่ธรรมดานะ เนื้อขาวมวลสาร สวย และธรรมชาตินะครับขาวมวลสารครับพี่ เนี่ยมวลสารเป็นก้อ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 นเป็นพระปิตาสายวัดสะพานสูงสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็ลูกอันนี้พี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นลูกน้ำเต้าครับพี่นะครับอ่าน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะครับอาจจะไปชุบรักแล้วปิดทองไว้นะผมดูละผมดูทรงแล้วน่าจะประมาณนั้นนะอ่าชุบรักแล้วก็ปิดทองไว้เนี่ยดูร่องรอยการชุบไปเลยแล้วดูร่องรอยคราบทองเลย เนี่ยถ้าไม่เด็ดจริงไม่เลี่ยมหรอกพี่อ่าถ้าไม่เด็ดจริงไม่เลี่ยมหรอกพี่นะครับเอาสามร้อยเช้าเช้าพี่นะครับอ่าเช้าเช้าครับพี่สามร้อยบาทนะครับแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งองค์นะครับอ่าอันนี้อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับอันนี้เป็นสมเด็จครับพี่ นะครับสมเด็จหลังอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหลังยันน้ำเต้าอ่ะนะคล้ายๆรูปน้ำเต้าเนี่ยพี่นะเป็นสมเด็จครับพี่ โหโคตรเก่าเลยนะนะครับเก่ามาก เก่าแห้งเดิมเลยพี่ดูดิ สามร้อยนะครับคือเหมือนใครรู้ที่อ่ะถ้าใครรู้ที่นี่จัดได้จัดเลยอ่ะเนี่ยเออใครรู้ที่นี่จัดได้จัดเลยพี่นะครับอ่าองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมหลังเข็มกัด นะครับหลวงพ่อพรหมมาช่องแคครับพี่นะครับเข่ากว้างหลังเข็มกัดเนื้ออมเขียว เห็นไหมเนื้ออมเขียวพี่เข่ากว้างหลังเข็มกัด โอ้โหเนื้อ เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อดูง่าย เนี่ยเขาเรียกเนื้อดูง่าย เข่ากว้างหลังเข็มกัด สามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็อันนี้เป็นปกครับพี่นะครับองค์นี้เป็นปกของลพบุรีเนื้อตะกั่วสีแดงครับพี่นะพิมพ์ใหญ่นะ นับลพบุรีนะครับองค์นี้พี่พี่จ๋าลพบุรีนะครับเอา ห้าร้อยบาทนะครับ ลพบุรีพี่นะครับเขาจะแดงแบบแดงออกแดงแบบเอออ่อนๆไม่ใช่แดงแบบเข้มนะ อ่ะพี่ลองดูก่อน เอาเอาห้าร้อย เนี่ยห้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้พี่แนวฤาษีเนี่ยหลังตะโพนเนี่ยพี่ โหเหรียญโคตรโคตรเก่าเลยพี่เห็นไหมนะครับเปียกทองนะดูดิ นะฤาษีหลังตะโพนนะครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญเล็กนะ นะครับเสมาเล็กนะ หลังตะโพนนะครับเอาเอาห้าร้อยอ่ะ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเราก็หลวงปู่ทวดลอยน้ำครับพี่ศูนย์สองนะครับนี่นี่พี่ดูดิ หลวงปู่ทวด โอ้โหยังสวยอ่ะ แล้วเฮ้ยยังสวยอย่างเดิมอย่างธรรมชาติอ่ะ เห็นไหมลอยน้ำศูนย์สอง เนื้อว่านเดิมๆเลยพี่รุ่นลอยน้ำนะ เนี่ยดูหน้าไม่มีผิดพิมพ์ครับพี่นะครับหน้าตานี่ชัดเจน เอา สามร้อย สามร้อยบาท นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับหนุมานแบกแท่น เนี่ยพี่หนุมานแบกแท่นนะปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่ รอยหล่อด้านหลังนี่เป็นหลุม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 เลยพี่นะครับมีเม็ดเดือดด้วยนะ เอา อันนี้เป็นออกวัดคลองของพี่ หล่อโบราณแบบเดิมๆเลยเอาห้าร้อย ปู่สุขปากคลองมะขามเท่าดูง่ายดีพี่เนี่ยวัดเกตองค์นี้เป็นหกชั้นอกตลอดพี่นะครับวัดเกตนะหกชั้นอกตลอด นะครับอกตลอดผมว่าเนื้อสวยนะ เนื้อเขาได้เดิมได้ดูง่ายดีนะครับเออจริงๆเนื้อเขาได้เดิมได้ดูง่ายนะครับ หกชั้นอกตลอด เอาสามร้อยนะวัดเกตนะ นะวัดเกตสามร้อยแล้วก็องค์นี้องค์นี้จริงๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับพี่นะครับเนื้อออกเอ่อเงินเงินเทาๆนะครับจะเป็นเนื้อเงินนะ เนี่ยดูดิผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินนะแล้วเหรียญบางเจี๊ยบเลยพี่ดูดิ เห็นไหมเหรียญขอบเห็นไหมขอบกระบอกไหมเนี่ย เห็นขอบเหรียญไหม ไม่รู้ว่าเป็นรอยหยักเลื่อยหรือขอบกระบอกเนี่ยแต่ดูดูให้ น่าจะเป็นกระบอกนะเนี่ยเห็นไหมไม่มีรอยตัวตัดเลยน่าจะเป็นขอบกระบอกพี่ นะน่าจะเป็นเนื้อเงินน่ะเอาเก้าร้อยปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่เอาเก้าร้อยบาทนะครับแกะจากกรอบเลยพี่นะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็สมเด็จองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับมีอยู่เสี้ยวเดียวก็เสียวได้นะครับบางขุนพรหมเจ้าพี่จ๋าเสี้ยวเดียวก็เสียวได้นะครับเอา เอาไปห้าร้อยบางขุนพรหม นะครับสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่เก้าเจ็ดนะครับพี่ดูหน้าดูตาไหม นะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ในพี่ดาดาวนี้เป็นใหญ่เก้าเจ็ดนะ โอ้โหโคตรได้เดิมเลยเอา ว่านพิมพ์ใหญ่เอาเอาสามร้อยนะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ นะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่แล้วก็องค์นี้เป็นของ เอ่อพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานนะพี่โอ้นี่ก็ได้เดิมดีได้สวยนะ เห็นไหมได้เดิมได้สวยได้ธรรมชาตินะพี่หลวงพ่อปาน เนี่ยหลวงพ่อปานเนี่ยพี่ เอา เอาไปโอ้โหพ่อปานตรงนี้นะเอาห้าร้อยบาทนะครับพ่อปาน แล้วก็หลวงพ่อหลวงปู่หมุนครับพี่นะครับ อันนี้เป็นพระผงนะครับหลวงปู่หมุน เนี่ยจริงๆเนื้อสวยนะปู่หมุนนะ แต่ว่าไม่ใช่เนื้อธรรมดานะเนื้อสวยเลยล่ะ หลวงปู่หมุน ปู่หมุนเอา นั่งเมฆนะเอาสามร้อยปู่หมุน ปู่หมุนสามร้อยนะครับอันนี้จะเป็นปกครับพี่นะครับปกหลวงปู่ทิม สวยกิ๊บเลยไหมดูเส้นขนแมววิ่งเดดูผิวไฟเด นะปู่ทิมปี อันนี้ออกปีหนึ่งเจ็ดครับพี่โอ้โหผิวแบบผิวไฟเดิมๆพี่นะหลวงปู่ทิมนะสามร้อย ปู่ทิมสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อผมดูแล้วเนี่ยเป็นเนื้อเงินนะนะครับหลวงพ่อลุ่ง นะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปีสามห้า นะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปีสามห้า หลวงพ่อลุ่งเอาเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับอ่าเฉลิมพระเกียรตินะครับองค์นี้เนื้อสวย นะครับเฉลิมพระเกียรติครับพี่นะครับองค์นี้เนื้อสวย เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ นะเฉลิมพระเกียรตินะ อันนี้เนื้อสวยพี่เนื้อสวยเนื้อได้เดิมเลยเฉลิมพระเกียรตินี่ดูง่ายนะครับเอาเฉลิมพระเกียรติเอาสามร้อย นะครับเฉลิมพระเกียรติพี่ท่านใดอยากได้ไปใช้นะพี่ดูพิมพ์เลย สามร้อยบาทนะครับไม่แรง นะครับไม่แรงครับพี่แบ่งปันกันไปนะครับเราก็พระชัยครับพี่ อันนี้น่าจะเป็นพระชัยแบบว่าเขาเรียกอะไรวัดสุทัศน์นะครับอันนี้เก่าจริงดูดิ แล้วผิวพรรณเดิมๆธรรมชาติแบบนี้ยังไงก็แนววัดสุทัศน์อยู่แล้วเอา เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เป็นของกรรมการนะเนี่ยตอกกรรมการไอ้ตอกนำเลิกไปกรรมการนำเลิกครับพี่เห็นไหมตอกนำเลิกไว้เลย ท้าวเวสสุวรรณ นำเลิก เนี่ยปีสี่ห้า วัดจุฬามณีนะครับนำเลิก นำเลิกเอา โอ้โหพี่นำเลิกเลยพี่นำเลิกเอา เอาห้าร้อยบาทนะครับนำเลิก นำเลิกห้าร้อยแล้วก็องค์นี้พิมพ์เส้นได้นะครับเนื้อสวยมากนี่ดูพิมพ์เส้นได้นี่แล้วบางขุนพรหมกรุเก่านะครับบางขุนพรหมกรุเก่าพิมพ์เส้นได้ เชื่อว่าสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับอ่าสวยกว่านี้นะไม่มีอีกแล้ว กรุเก่า นี่ของผมพรีเซนต์ได้เนี่ยสวยกิ๊บเลยพี่เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็น เอ่อเป็นพระปิตานะพี่นะหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วครับพี่ นะครับเนื้อตะกั่วนะหลวงพ่อแก้วเอา เอาห้าร้อยพ่อแก้วเนื้อตะกั่ว ดูง่ายดีนะอ่าดูง่ายดีจบง่ายดีพี่นะครับแล้วก็นี้ โอ้ยดูดินะครับ อันนี้เป็นพระครูสิริภัทรกิจนะนะครับจะเป็นพระสายราชบุรีพี่ พระสายราชบุรี อันนี้เลี่ยมเงินนะเงินแบบดูดูความเก่าเดี๋ยวมันไม่ใช่พระที่แบบว่าเอ่อแกล้งเลี่ยมนะคือเขาเลี่ยมใช้มาจริงๆนะเลี่ยมมาแบบนี้เลย นะว่าเลี่ยมใช้มาจริงๆครับพี่มาแบบนี้เลยนะ เหรียญนี้เอา เอาเจ็ดร้อยนะครับอ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยแล้วก็หลวงปู่ทวดองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพินัยกรรมไหม ขออนุญาตแกะนะครับส่องไม่เห็นนะครับโอ้โหไม่ใช่พินัยกรรมหรือเปล่าพี่ดูดิ อาจจะเป็นพิมพ์เอ่อข้างขีดปะ หรือเป็นพิมพ์อะไรอ่ะโอ้โหดูดิ นะครับเก่าจัดอันนี้นะครับเอา เอาไปสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันพี่แล้วเอาสามร้อย สามร้อยแล้วก็น่าจะเป็นพินัยกรรมนะพิมพ์ใหญ่ไหมสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ อ่าองค์นี้จะเป็นพระผงกระดูกผี อันนี้จริงได้เนื้อสวยดีนะ นะครับเออพระผงกระดูกผีพี่ เนี่ยเอานี้จริงๆได้ได้เนื้อสวย ได้ความงดงาม นะครับเออได้เนื้อสวยและได้ความงดงาม เอาสามร้อยผงกระดูกผีนะครับแล้วก็องค์นี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าพระอะไรนะโอ้โหดูดิ อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนนะพี่บ้านจานนะนี่วัดบ้านจานศรีสะเกษพี่ปิดตาหลวงปู่หมุนโอ้โหดูง่ายจัดองค์เนี้ย ผงพุทธคุณแบบแน่นๆเลยอะเน้นๆเนื้อเนื้อเลยพี่เห็นไหมเอา เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็พระกิ่งราชการพี่ฟังเสียงกิ่งเนี่ย นี่ครับโอ้โหลั่นนะครับใช้คำนี้เลยพี่นะครับลั่น กิ่งราชการนะครับอันนี้เป็นกิ่งใหญ่แต่งเป็นกิ่งราชการนะ ศิลปะช่างในการแต่งนะครับ เอาเก้าร้อยพี่ ไปเดินหาก็ไม่มีพี่แบบนี้นะนะครับไปเดินหาได้เลยไม่มีแน่นอนนะครับเก่าจริง เอา เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งวัดบวรนะพี่นะครับเป็นกิ่งเอ่อปวเรศนะครับอันนี้เป็นกิ่งปวเรศหน้าตาท่านจะแบบนี้แหละพี่นะครับเนื้อออกสำริดหน่อย เป็นพระกิ่งปวเรศ ปวเรศเอาเอาห้าร้อย นะครับพระกิ่งปวเรศนะครับองค์นี้นะพี่นะครับสภาพคือเนื้อพระเขาชัดเจนพี่นะครับเออชื่นชอบตรงเนื้อพระเนี่ยชัดเจนมาก เอา เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เป็นพระชัยครึ่งซีก นะครับพระชัยครึ่งซีกนะครับอันนี้สวยนะ ครึ่งซีกก็พี่หลังจานหน่อยๆนะครับสวยจริงเอาสามร้อยพระชัยครึ่งซีกแบ่งเลย นะครับเรามาเพื่อแบ่งอยู่แล้วพี่นะพระชัยครึ่งซีกแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จริงได้เก่าอยู่แล้วพี่ดูดิ เห็นไหมนะรอยองค์ไม่ค่อยเจอนะรอยองค์อ่าก้นตะกรุดเงินแบบเนี้ย ไม่เจอนะครับนานๆจะเจอพี่ อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับดูดิดูหน้าดูตาได้เลยพี่นะครับคือจะไปแขวนจะไปใช้นะครับได้พุทธคุณแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เอา เอาไปห้าร้อย น่าตะกรุดเงินน่าจะเป็นหอจันนองนะ นะครับแล้วก็สังฆราชแพ้หัวไม่ขีดนะครับองค์นี้เนื้อสำริดเลยเนี่ย เออออกออกแดงจำปานะครับออกแดงจำปาครับพี่ เนี่ยพระชัยนะครับเอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณครับพี่ด้านหน้าเขียนว่าท้าวกุเวนนะครับเทพบุตรนะครับเออท้าวกุเวนเทพบุตรครับพี่ คลิปเลยไหมสวยนะครับอันนี้สวยสวยดูง่ายนะครับด้านหลังต่อโค้ดครับพี่ห้าแปดแปดนะครับวัดจุฬามณีครับพี่นะครับอันนี้เป็นปี เอ่อสองเอ่อสองห้าหกหนึ่งวะ เอาเก้าร้อยพี่พร้อมเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะพร้อมเลี่ยมเงินพร้อมแขวนพร้อมใช้เลย เก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกษม นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ นี่เหรียญพ่อเกษมเนี่ยนะครับเหรียญหนึ่งห้านะ นะครับเออเหรียญปีหนึ่งห้านะครับเหรียญออกเนื้อเงินเงินเลยนะเอาเอาห้าร้อย นะครับห้าร้อยบาทนะครับวัดเกตองค์นี้เป็นวัดเกตครับพี่นะครับเคลือบแบล็กนะครับวัดเกตสร้างเขื่อนเคลือบแบล็กนะครับนี้ก็ดูง่ายและได้เดิม เห็นไหมดูง่ายและได้เดิม เนี่ย โอ้โหเนื้อยังสวย เฮ้เนื้อยังสวย เอา เอาห้าร้อยเอา ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็มีองค์นี้ครับพี่นะครับอันนี้หลวงปู่ภูแขนหักศอกนะครับหลวงปู่ภูแขนหักศอก เนี่ย แขนหักศอก นะครับหลวงปู่ภู อันนี้ดูง่ายดีนะดูดิเนี่ยดูแขนหักศอกดิ อ่าดูหูดูพิมพ์ดูทรงดูหน้าดูตาดูธรรมชาตินะครับดูฐาน เอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ลิงนะครับสำหรับองค์นี้เป็นลิงนะครับเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหนุมานนะพี่นะครับของหลวงพ่อสุน นะครับหนุมานหลวงพ่อสุนเนี่ยพี่ อันนี้เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้อธรรมชาตินะหนุมานหลวงพ่อสุนเอา เอาไปเก้าร้อยนะครับนี่จับเข่าแน่นอนพี่หลวงพ่อสุนวัดสาราคุณนะ เอาเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่า ขาโต๊ะนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับน่าจะแช่น้ำมนต์ น่าจะแช่น้ำมนต์ครับพี่ ได้ธรรมชาติดี ขาโต๊ะ เอาห้าร้อยนะครับหลวงปู่โต๊ะ ปู่โต๊ะขาโต๊ะนะครับสมเด็จขาโต๊ะนี่ก็ดูง่ายนะครับองค์นี้เนี่ยเนื้อนวะ นะครับพี่ๆจ๋าพระกิ่งวัดสุทัศน์เนื้อนวะนะครับดูช่างแต่งเด เนื้อนวะนะครับไม่ใช่เนื้อทองแดงทองเหลืองนี่เนื้อนวะนะครับ ไม่มีแล้วนะเนื้อนวะแบบนี้พี่นะครับผมมาแบ่งปันให้เฉยนะครับซื้อมาเกินซื้อมาหลักพันอยู่แล้วนะครับอันนี้นำมาแบ่งปันโปรโมชั่นช่วงเช้าครับพี่เอาเก้าร้อยเนื้อนวะนะครับไม่ใช่ทองแดงทองเหลืองนะครับนี่ดูเนื้อดิออกดำเห็นไหมเนี่ย เนื้อนวะครับพี่ จัดแบ่งให้เลยนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ